ต้องบอกว่าเจอโพสต์อาร์ตพศุตม์แท็กหารัวๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับหมออั้มอิราวัตหลังก่อนหน้าก็ไปโพสต์ข้อความลอยๆหน้าเฟซจนทำเอาอาร์ตพศุตม์ในเดือดนะคะท้าให้มาพูดเลยดีกว่าว่าที่พูดเนี่ยหมายถึงใครกันแน่แม้ทางหมออั้มจะออกมาโพสต์ขอโทษแล้วแต่อาร์ตมองว่าเป็นการขอโทษแบบไปทีมากกว่า ล่าสุดหมออั้มก็โพสต์เคลื่อนไหวหลังโดนแซะเงียบหายไปทั้งวันค่ะนักข่าวทุกช่องโทรมารัวๆตั้งแต่เมื่อคืนล่าสุดพี่นักข่าวช่องแปดโทรมาตอนทำเลเซอร์เลยบอกเขาสั้นๆว่าผมตอบไปหมดแล้วตอบแบบละเอียดมากว่าไม่ใช่น้องอาร์ตเลยไม่รู้จะให้สัมภาษณ์อะไรจริงๆคือไม่รู้ว่าใครอยากให้เป็นอาร์ตให้ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็งงเหมือนกันเพราะที่ผมรู้ข้อมูลมาผมก็ไม่ได้หมายถึงอาร์ตเลยไม่ได้นึกถึงอาร์ตเลยและย้ำว่าที่ผมขอโทษอาร์ตเพราะเห็นเขาร้อนใจมาก
ทุกคนคงดูออกว่าเขาคงเครียดมากกระทบเขา คิดว่าที่ผมโพสต์เป็นตัวเขาจะเป็นให้ได้ ก็ขอตอบรอบที่ร้อยว่าผมก็ไม่ได้นึกถึงตัวเขาจริงๆ และที่ขอโทษก่อนเพราะผมนึกถึงใจเขา มันไม่ใช่เรื่องกลัวหรือแพ้ชนะอะไร ในโลกนี้มีคนที่ผมกลัวอยู่สองคนเท่านั้น คือเมียพ่อและเมียผม ตามอ่านเรื่อยๆครับ บันเทิงดี
ซึ่งต่อมาอาร์ตได้โพสต์สวนกลับไปจุกๆบอกว่าหัดออกจากกระดองมาสู่คอมเมนต์โลกภายนอกบ้างนะไม่ใช่อ่านแต่ในกระดองของตัวเอง แฮชแท็กเพื่อนกูซึ่งอาร์ตเองก็โพสต์ไม่หยุดแท็กหาหมออั้มถามหาพระเอกกล้ามโตคือใครเห็นมึงชอบตั้งคำถามกับคนอื่นจังว่าทำไมคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นงั้นกูถามมึงนะว่าปิดเม้นทำไมกลัวคนไม่เห็นด้วยหรออั้มอิราวัตแฮชแท็กพระเอกกล้ามโตคือใครกลัวอะไรขนาดนั้นอั้มอิราวัตสรุปตามก็ยังเม้นไม่ได้เลิกตามดีกว่ามีเพียงคนที่ติดตามโปรไฟล์นี้มานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเพื่อนเท่านั้นที่จะแสดงความคิดเห็นได้ไหนเคยท้าทายกูไงแฮชแท็กพระเอกกล้ามโตคือใครซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางอาร์ตพศุตม์ยังได้ไลฟ์ร่วมกับทางพุทธอภิวรรณและเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าผู้ที่มีพระคุณที่หมออั้มพูดถึงน่ะไม่มีเลยแต่คนที่มายืมเงินผมรู้จักกับผู้จัดช่องสามเยอะพี่คนที่ยืมเงินเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักหนึ่งคนนะถ้าตัดเรื่องเงินออกไปน่ะซึ่งจริงๆเขาก็เป็นคนที่มีเงินคนหนึ่งนะและตอนผมทำบ้านเงินของผมเองผมไม่เคยยืมเงินใคร
ผมก็เลยเข้าไปซัดในโพสต์เขาเลยว่าถ้าเปิดมากูไม่ฟ้องด้วย เปิดกล้าปะล่ะก็ไม่กล้า
อืมเดี๋ยวก่อนนะแต่ทำไมเขาถึงพูดตัวละครว่าเป็นผู้มีพระคุณถูกไหมแต่มันกลายเป็นผู้ชายคนนี้ไม่เกี่ยวกับผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณมีปัญหาเรื่องเงินไหมคุณอาร์ตเอาจริง
ผู้มีพระ อ่ะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับผู้มีพระคุณของผมที่เป็นผู้มีพระคุณจริงๆไม่มีเลยแต่ผู้ชายคนที่มายืมเงินผมเนี่ย
ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน อ่า
รู้จักผู้จัดช่องสามเยอะครับ
อืม
ซึ่งผมอ่ะซึ่งซึ่งผมอ่ะถามว่าพี่พี่คนนี้ถามว่าเป็นผู้มีพระคุณไหม เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักหนึ่งคน
อืม
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักหนึ่งคนแต่แต่หลังๆผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนมีสตังค์เลยแหละเอางี้ดีกว่าเขาเป็นคนมีสตังค์เลยซึ่งผม ตอนผมทำบ้านผมพูดอย่างเงี้ยตอนผมทำบ้านเงินผมเองครับผมไม่เคยยืมเงินคนครับผมไม่เคยยืมเงินคนซึ่งซึ่งที่ครับที่ที่ผมต้องออกมาเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมไม่เคยยืมเงินคนหนึ่งเงินที่ทำบ้านคือเงินผม ผมไม่ใช่คนเนรคุณเนรคุณหมายถึงว่าถ้าพี่คนนี้โอเคถ้าพี่คนนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ผม
อืม
นับถือจริงๆล้านหนึ่งสองล้านผมก็ให้ได้แต่นี่เขาไม่ได้มีแล้วการที่บอกเขาบอกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์เอาพรีเซนเตอร์ก็พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ก็ก็ไม่หักเปอร์เซ็นต์
อืม
ในจังหวะที่ผมเป็นศิลปินช่องสาม
ครับ
อยู่ สิบประมาณเก้าปี ผมได้พรีเซนเตอร์หนึ่งตัวจากรุ่นพี่ผมซึ่งเป็นโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
อืม ครับ
ไม่ใช่พี่คนนี้หาให้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ครับละคร ผมได้จากช่องสามครับพี่กอบสุขครับพี่หน่องอรุโนชาครับอาปิ่นครับ
อืม
พี่นกจะ ไม่ใช่จากพี่คนนี้ครับพี่คนนี้คือพี่ที่รู้จัก และสนิทกับผู้จัดเท่านั้น
ครับ
ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน อ่าครับ
ถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณไหมอ่ะถ้าเคลียร์กัน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่ะจบตรงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีครับ ไม่มีครับถ้าเป็นรุ่นพี่จะเป็นรุ่นพี่ที่น่า
อ่าน่ารักคนหนึ่งกำลังจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปโยงว่าเป็นผู้มีพระคุณแต่ทางด้านคุณอาร์ตบอกคนนี้ไม่ได้มีพระคุณแค่คนน่ารักคนหนึ่ง
ครับ ไม่ได้มีพระคุณครับก็ก็เป็นรุ่นพี่ที่แนะนำเป็นรุ่นพี่เออผมอย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ทำไมถึงไม่เป็นผู้มีพระคุณ
เออ เขาเคยช่วยคุณคุณอาร์ตป่ะ
ผมเข้า ไม่ใช่ไม่เคยครับไม่เคยเขาเปิดร้านอาหารด้วยครับเขาเปิดร้านอาหารผมแทบจะไม่เคยไปกินฟรีร้านเขาเลยครับนอกจากเขายัดใส่มือให้ครับ
อ่า
ครับแล้วพี่พี่คนเนี้ยพี่คนที่พูดอยู่เนี่ยพี่คนที่ผมพูดอยู่พูดถึงอยู่เนี่ย
อืม อืม
เขาเขารู้จักผมตอนที่หลังจากที่ผมเข้าไปอยู่ช่องสามแล้วผมเป็นคนเดินถือใบสมัครประกวด
อืม
เป็นคนเดียวเป็นอ่ะรุ่นผมมียี่สิบคนรุ่นผมมียี่สิบคน ผมเป็นคนเดียวที่ถือใบสมัครเข้าเดินเข้าไปประกวดแล้วได้ในยี่สิบคนตอน Male Star Challenge ปีสองพันเจ็ดช่องสาม
ครับ
ผมเข้าไปเอง
อืม
คนที่มีพระคุณกับผมคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมอยู่ในโพสต์ที่ผมพูด ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดช่องสามนั่นคือผู้มีพระคุณผมเรียกแม่คนที่สอง
อืม อืม
ผมเรียกแม่คนที่สอง
ครับ
พี่คนนี้รู้จักผมหลังจากที่ผมเข้าไปอยู่ในสังกัดของ ช่องสามแล้วแล้วผมถามว่าผมเขาเป็นผู้มีพระคุณกับผมไหม
อืม เอาแล้วทำไมเรื่องเรื่องมันถึงกลายเป็นว่าเขากำลังบอกว่าตัวของคุณอาร์ต กับคนนี้เป็นผู้มีพระคุณกันอ่ะคุณอาร์ตตอบผมหน่อยทำไมมันถึง
ก็เขารู้ไม่จริงไงครับเขารู้ไม่จริงแล้วก็เลยพูดไงครับเขาได้ยินมาจากพี่คนนี้อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้พี่คนนั้นเนี่ย พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
หมายถึงว่าตอนเนี้ย ผมก็ลำบากใจที่จะพูดนะ
เออชื่อไม่ได้นะเออชื่อไม่ได้
ไม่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 เอ่อตอนนี้เขา
เอางี้เราเรียกตัวละครว่าคนที่สนิทกับหมออั้มตอนนี้ที่คุณอาร์ตกำลังพูดอ่ะคุณหนึ่งก็แล้วกันเอาหนึ่งแล้วกันถูกไหม
ครับครับ ครับ ครับครับ
ที่กำลังบอกว่าหมออั้มเข้าใจเรื่องราวผิดทั้งหมดโดยหนึ่งไปพูดแต่หนึ่งไม่ได้มีพระคุณอะไรเลยกับคุณอาร์ตหนึ่งก็คนรู้จัก
ครับ ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
ไม่มีครับอืม
เอาแล้วทำไมเขากล้าอ่ะคุณอาร์ตมองไงทำไมอยู่ๆอีกคนนึงถึงกล้าเขียนแบบนี้แต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อคุณอาร์ตนะ
ก็ไปดู ก็ไปดูในโพสต์
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
ก็ไปดูในโพสต์เขาสิครับทุกคนตอนนี้มีคนสรรเสริญเขาเต็มไปหมดเลย
เออ
แต่งเรื่องเก่งมั่งโหนเก่งมั่งนู่นนั่นเก่งมั่งอันนี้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 ผมก็ไม่ได้หมายถึงเขานะไปดูในโพสต์เขากันเอง
เอาจริงนะสมมุติเกิดเจอหน้าหมออั้มคุณทำอะไรอ่ะคุณไม่ได้ไปต่อยเขานะ
กล้าเจอหน้าผมเปล่า
สมมติบังเอิญเจอเอาบังเอิญเจอคุณทำไงผมอยากรู้
ก็จะเดินเข้าไปหามึงหมายถึงใครพูดมาดิ มึงหมายถึงใครใช่มึงมึงหมายถึงใครโอ้ผมกล้าอยู่แล้วคนรู้นี่จากคนดูนี่จากผมดีผมกล้าถามอยู่แล้วกล้าเจอผมเปล่าอย่าหลบอยู่ในกระดองแล้วกัน
ถามตรงๆแล้วมึงหมายถึงใครเงี้ย ถ้าเขาบอกไม่ได้หมายถึงก็เมื่อกี้เขียนขอโทษแล้วถ้าอาร์ต
ก็มึงใครล่ะใครล่ะใครล่ะ
เอาถ้าบอกเขาโดนฟ้องไงเขาเลยไม่ลงแต่ไม่ใช่อาร์ตก็ได้
ก็มึงก็บอกกับกูสิเนี่ยกูไม่มีหลักฐานคือมึงก็บอกกูมาสิว่าใครเออกูไม่มีหลักฐานกูมึงเอาโทรศัพท์กูไปกูเอาโทรศัพท์มึงมากูเปิดอัดเสียงไม่ได้มึงบอกกูมาว่าใคร
เออ มึงบอกกับกูตัวต่อตัว โอ้โห ถ้ากลัวว่าคุยกับกูแล้วจะหลุดเดี๋ยวกูเอาโทรศัพท์ให้มึงถือเลย
อ่ะ มึงเข้าไปในห้องน้ำกูแก้ผ้ากันเลยแล้วมึงบอกกูมาว่าเป็นใคร
ว่า โอ้โหเน่ คืนนี้จบไหมเนี่ยเรื่องเขากับหมออั้มเนี่ย
มันจบแต่ผมไม่จบ
ทั้งนี้ปัจจุบันค่ะ ทางด้านของอาร์ตพศุตม์นั้นก็ได้มีการผันตัวเองนะคะ จากการเป็นดารามาเปิดร้านหมูกรอบ ซึ่งอาร์ตก็ให้สัมภาษณ์ในรายการซานิเบาได้เบา ถึงที่มาที่ไปในการขายหมูกรอบบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยกลัวไม่มีจะกิน เพราะที่ผ่านมาปีหนึ่งเราจะถ่ายละครสี่เรื่อง แต่ปรากฏว่าเหลือปีละสองเรื่อง ก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมมันน้อยลง ก็เลยเริ่มไปหาอย่างอื่นทำ มันมีเงินเข้ามาน้อยลงเราต้องการเดือนหนึ่ง สองสามหมื่นบาท แต่พอมาเปิดร้านขายหมูกรอบ ปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จขนาดนี้ ทำงานมาสิบกว่าปีทั้งชีวิตอยู่ไม่ได้ แต่ขายหมูกรอบสองปีอยู่ได้ทั้งชีวิต ซึ่งเราเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ติดหรูอยู่แล้ว ปีนี้ก็ซื้อรถสามคันแล้วเอามาใช้งานในการขายของ